กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมนายมณเฑียรบุญตันสมาชิกวุฒิสภา ขอกราบขอบคุณท่านประธานนะครับที่ได้ให้โอกาสอภิปราย รายงานผลการดำเนินงานของ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็ต้องขอชื่นชมเช่นเดียวกับสมาชิกท่านอื่นนะครับถึงการดำเนินงานผลงานของศาลรัฐธรรมนูญเท่าที่ผ่านมา ผมมีประเด็นที่ สอดคล้องกับหลายท่านกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญจำเป็นต้อง สื่อสารสาธารณะ ให้ประชาชนสามารถเข้าถึงและเข้าใจ สาระของสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญดำเนินการไปเนี่ยอย่างชัดแจ้งชัดเจน ให้มากที่สุด ผมต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นการส่วนตัวด้วยนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญได้พยายาม ทำให้เอกสารของ ศาลรัฐธรรมนูญอย่างน้อยที่สุดก็บางฉบับเนี่ย ในเชิงสัญลักษณ์มุ่งเป้าที่จะขยายโอกาสในการเข้าถึง ได้มีการจัดพิมพ์เอกสารบางฉบับเป็นอักษรเบรลเป็นหนังสือเสียงระบบดิจิทัล แล้วก็มีการทำอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างไรก็ตามครับ งานของศาลนั้นมีมากมายมหาศาลมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องมากมาย เพราะฉะนั้นสื่อกระแสหลักสื่อสำคัญที่ศาลเนี่ยต้องสื่อต่อสื่อสารกับสาธารณะนั้นนะ ก็จำเป็นที่จะต้องอยู่ในรูปแบบช่องทางและวิธีการที่ประชาชนทุกกลุ่มเนี่ยสามารถเข้าถึง และใช้ประโยชน์ได้โดยสะดวก เข้าใจง่าย จะเห็นได้ว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งผมเคารพ นะครับ มักจะ มีการวิพากษ์วิจารณ์ นะครับเราจะชอบหรือไม่ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ controversial เกิดการถกเถียงกันเป็นจำนวนมาก นะครับหลายครั้งเนี่ย เนื่องจากว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ตัดสินเฉพาะในประเด็นข้อกฎหมาย แต่ว่าอยู่ในลักษณะที่จะต้อง ค้ำจุน นะฮะทำให้ประเทศชาติเนี่ยมันมีหนทางเดินต่อไปได้มันมีทั้ง แนวทาง ที่เป็นกฎหมายล้วนๆคือหลักนิติศาสตร์แล้วก็แนวทางที่คำนึงถึงประโยชน์ต่อบ้านเมืองก็คือหลักรัฐศาสตร์ด้วย อย่างไรก็ตามครับ เมื่อประชาชนซึ่งมีเป็นจำนวนมากเนี่ยเข้าใจไม่ตรงกับ ที่ศาลพยายามจะสื่อเนี่ย นะฮะการวิพากษ์วิจารณ์ในลักษณะที่อาจจะไม่เป็นคุณ ต่อทั้งศาลเองไม่เป็นคุณต่อบ้านเมืองเองไม่เป็นคุณต่อการบริหารราชการแผ่นดินเองเนี่ย ผมจึงคิดว่าภาระอันสำคัญอย่างยิ่งในการสื่อสารสาธารณะให้เข้าใจง่ายเข้าถึงง่ายเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะครับหลายท่านได้เสนอเรื่องออนไลน์ โดยระบุแพลตฟอร์มไว้ผมจะไม่ระบุแพลตฟอร์มนะครับแต่ผมจะระบุเรื่องของมาตรฐานเพื่อการเข้าถึงได้โดยสะดวกเป็นสำคัญ ไม่ว่าท่านจะเลือกแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะครับจะต้องคำนึงถึงความง่าย สะดวกต่อการเข้าถึงจะต้องคำนึงถึงเรื่องความเข้าใจง่าย การใช้ภาษาที่ชัดเจน ไม่ต้องตีความเพราะว่าเรากำลังสื่อสารกับประชาชนทุกระดับ มันอาจจะต้องมีคำวินิจฉัยฉบับที่นักกฎหมายอ่าน และมันจะต้องมี คำวินิจฉัยฉบับประชาชนที่ประชาชนอ่านแล้วเข้าใจได้ง่าย ไม่เกิดความสับสนและไขว้เขว สิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็อยากจะเรียนฝาก ท่านเลขา และตัวแทนท่านอื่นด้วยนะครับ ว่า เพื่อให้ ศาลนั้นสามารถที่จะ ได้รับการยอมรับ ซึ่งผมเชื่อว่าพวกเราในที่นี้ไม่มีใครปฏิเสธ และไม่มีใครที่จะไม่ยอมรับ แต่ว่าเรากำลังสื่อสารกับคนเป็น 60-70 ล้านคน นะครับนอกจากนี้นอกจากจะยอมรับแล้วเนี่ย ก็ยังให้ความสำคัญและปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอย่างเคร่งครัด ท่านประธานที่เคารพครับ มีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะยกตัวอย่าง ในปี 2544 ศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยว่า กฎหมายว่าด้วยเรื่องของระเบียบบริหารราชการตุลาการมาตรา 26 วงเล็บ 11 เนี่ย ที่พูดถึงลักษณะ ต้องห้ามหรือบุคลิกที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมที่จะเป็นข้าราชการตุลาการนั้นน่ะ ศาลรัฐธรรมนูญสมัยนั้นเคยวินิจฉัยว่าไม่ขัดรัฐธรรมนูญ แต่ด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปข้อมูลมากมายขึ้นการยอมรับของสากลประเทศ ปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านได้กรุณา ทบทวนคำวินิจฉัยดังกล่าวกลับคำวินิจฉัยดังกล่าว ทำให้มาตรา 26 วงเล็บ 10 หรือวงเล็บ 11 ถ้าผมจำคาดเคลื่อนอาจจะ 1 วงเล็บเนี่ยนะครับ ของพรบ ระเบียบบริหารราชการตุลาการเนี่ยนะครับ ถ้าผมพูดชื่อกฎหมายผิดได้โปรดอภัยด้วยนะครับ ว่าขัด ต่อรัฐธรรมนูญ เป็นเหตุทำให้ต้องทบทวนวิธีการอีกมากมายฮะและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการตุลาการหลังจากนั้นก็ได้มีการแก้ไขให้เป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะเป็นพรบ อัยการพรบ อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะในศาลนะครับต้องถือว่าคำวินิจฉัยชั้นหลังนั้นในปี 54 นั้นเป็นคุณอย่างยิ่ง ในการยกระดับความน่าเชื่อถือ นะในระบบ ศาลของเราขึ้นมากมาย แต่ก็ยังปรากฏว่ามีระเบียบในระดับปฏิบัติระเบียบลูก หยุมหยิมเล็กๆน้อยๆของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมที่ยังไม่ปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ผมไม่กล่าวหาว่าท่านเหล่านั้นจงใจละเมิด คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญซึ่งผูกพันทุกองค์กรนะครับ แต่ผมคิดว่าเขาอาจจะยังเข้าไม่ถึงอาจจะยังไม่เข้าใจ อาจจะยังคิดว่า ไม่จำเป็นจะต้องเร่งรีบปฏิบัติตามคำวินิจฉัยดังกล่าวทั้งที่มันผ่านมาแล้ว12 ปีแล้วอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งที่ คิดว่า เมื่อคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผูกพันทุกองค์กรของรัฐแล้วเนี่ย ก็จำเป็นอยู่เองที่จะต้องมีผู้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะในระดับนโยบายในระดับ กฎหมาย แม่กฎหมายลูกระเบียบคำสั่งประกาศใดๆเนี่ยจะไปขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้เด็ดขาด อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมเองก็มุ่งหมายใจและคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะทำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมความน่าเชื่อถือการยอมรับ ศรัทธาและการปฏิบัติตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากหน่วยงานของรัฐ ที่คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนั้นผูกพันเนี่ยจะต้องได้รับการปฏิบัติ อย่างเคร่งครัดจากทุกหน่วยงานของรัฐ ขอบคุณมากครับ